Anime Adventure คือกูก็พูดกับตัวเองบ่อยนะว่าแบบไอ้เหี้ยกูไม่อยากทำคลิปแนวแบบสุ่มตัวอะไรเงี้ยมันไร้สาระคือเพชรแต่ละทีที่มึงจะมาทำคลิปสุ่มตัวเนี่ยมึง16,000บวกไง mythic เนี่ยยังไงมันก็การันตีอยู่แล้ว คนดูเขาไม่ได้อยากมาดูมึงได้เว้ยเขาอยากดูมึงเสีย แต่ว่าวันนี้ครับผมมาแปลกเพชรผม 7,800 เราจะมาสุ่มตัวกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกับผมวันนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับเกม Anime Adventure นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มตัวกันจริงนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้นะครับเราไม่ได้อยากได้ mythic ฮะจริงๆไอตัวนี้เนี่ยมันก็เก่งอยู่นะมันสามารถ slow ได้นะครับเน้นเอาแบบเอาไปเล่นอินนะครับผมหรืออะไรที่มันแบบ late ๆหน่อยเอาไว้ slow อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันน่าจะเล่นได้ไกลขึ้นถ้ามีตัวนี้นะครับผมแต่ฮะเราไม่ได้ต้องการเขาเราต้องการพี่กรณ์ของเรานั่นเองมันชื่อกรณ์ใช่ไหมไอ้เหี้ยคือกูไม่เคยดูฮันเตอร์ไงจริงๆเนี่ยกรณ์นะครับผมเป็นตัวละครที่มันมี Legendary นะครับแล้วก็มี Mythic นะครับผมซึ่ง Mythic เนี่ยจะต้องใช้ตัว Legendary Evo ถึง 10 ตัวเลยนะครับกว่าจะไป Mythic ได้ซึ่งเอาจริงนะมันก็มีแบบ Mythic ให้สุ่มเหมือนกันนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเรา Evo ไปจาก Legend เนี่ยมันโอเคกว่ามันสามารถต่อยอดได้นะครับผมมีคอนเทนต์จะทำเร็วๆนี้นะครับก็คือการสุ่ม trait ของกรนั่นเองนะครับผมเพราะว่าการสุ่ม trait นะครับถ้าแบบไม่ได้ใช้ Robux reroll เนี่ยนะครับผมคือมันต้องใช้ Star Remnant ไว้ซึ่งตัว Legendary นะครับผมเวลาเราเปลี่ยน trait อะไรเขาเนี่ยนะครับใช้แค่อันเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าเราได้เป็นตัว Mythic มาแล้วเนี่ยนะครับ Evo ไปแล้วหรือว่าเราไปกดตัวที่มันเป็น Mythic มาเลยนะครับเปลี่ยน trait ทีนึงนะครับผมจะต้องใช้ Star Remnant ถึง 5 อัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต่อยอดได้เยอะนะครับถ้าผมกดตัว Legendary นะครับผมนะซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของคลิปนี้บอกทำไมก็ไม่รู้ แต่ว่ามันจะดีมากๆนะครับถ้าผมกด Legendary แล้วผมได้ Mythic ด้วยในวันนี้เอาจริงผมก็ไม่ได้ใจกล้าขนาดว่าจะมากด rate สดๆด้วยเพชรแค่ 7,800 แบบนี้นะเพราะว่า Legendary ตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้น มันก็มีการันตีของมันอยู่นะครับผมซึ่งมันก็ใช้เพชรเยอะพอสมควรนะครับแล้วเวลาเราได้ตัวแล้วเนี่ยนะครับการการันตีแม่งก็รีด้วยถ้ากูดวงไม่ดีจริงเนี่ยนะครับ 7,800 มึงฝันไม่เหอะจะได้กร10 ตัวเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมสายโดบอยู่แล้ว lucky boost ของเราต้องมาแม่อยากจะได้อะไรดีๆอยากจะได้อะไรไวๆเนี่ยนะผมก็ต้องลงทุนกันหน่อยแหละโอเคตอนนี้เรากด boost ทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะฮะหวังว่าวันนี้เราจะดวงดีนะครับได้กร shiny นะครับผมแล้วก็ได้ mythic ด้วยนะเฮ้ย mythic ก็เอา shiny ด้วยเฮ้ยแม่งลิกมึงนี่เป็นคนที่โลภจริงๆเลยโอเคนะฮะเปิดไปเลย roll แรกนะครับผมคลิปแบบนี้เราไม่เน้นต่อๆนะฮะเราเน้นเกลืออย่างเดียวนะครับผมมา มาก่อนเฮ้ย roll แรกก่อนต้องมาดิอ้าวเฮีย roll แรกก่อนไม่มาเฮ้ยวันนี้เพชรกูไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเว้ยเพื่อนคือวันนี้เนี่ยกูว่าความเกลือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เอ้ยก่อนตัวแรกออกมาแล้วสวยอีก9ตัวเพื่อนเฮียกูซูมออกมาไกลๆดีกว่ากูว่าทำไปทำมาตอนนี้กูรู้สึกว่ากูเริ่มเสียวแล้วว่ะเพื่อน <laughs> กูเริ่มเสียวแล้วเนี่ยเฮ้ย ไอ้ไม่ก่อนตัวที่สองมาโอ้ยเฮียไม่มาด้วยอ้าวกลัวไม่ครบ มึงเชื่อกูป่ะกลัวไม่ครบไอ้มาแล้วตัวสองตัวสองอีก8ตัว <laughs> กูไม่รู้สึกดีใจเลยเฮ้ยแต่ก่อนเวลากูสุ่มมาไอ้ legend คุณน่ะออกมาอย่างบ่อยอ่ะมาตัว3มาแล้วสวยมาอีกตัวเปล่าอีกตัวอีกตัวอีกตัวเฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัวเฮ้ยอ้าวอย่างน้อยตอนนี้เราได้3ตัวแล้วนะฮะ พี่ผมขอละจริงอันนี้ผมเสียวจริงพี่ <laughs> พี่ต้องให้ผมดิเฮ้ยตัว4มาแล้วเฮ้ยเกือบครึ่งทางแล้วแล้วตัว5ตัว5ตัวเอ้าไอ้เฮีย mythic มาโอ้ไม่รู้ไม่สนไอ้สัตว์ตอนเนี้ย mythic มันเป็นแค่ตัวประกอบในวันนี้นะครับผมคือกูไม่ได้ใช้นี่ด้วยไงนะครับผมถ้าได้ใช้นี่ก็อีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้กูต้องการก่อน โอ้ไม่โอ้ยยังไม่ออกอ่ะเชื่อแล้วอ่ะผมว่าไม่น่าได้วะเอาจริงไอ้เหี้ยแต่ผมหวังลึกๆผมหวังลึกๆเฮ้ย mythic ออกแล้วมึง legend ออกได้ดิเฮ้ยไอสัตว์ mythic ออกแล้วแม่ง legend กูหายยาวเลยเอา <laughs> น้องๆครับพี่ว่าพี่เริ่มได้กลิ่นแล้วว่ะน้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ <laughs> มันเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหเฮ้ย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 เอาโอ้ย Star Remnant มาแล้วไงอ่ะคือกูไม่ได้มาเอา mythic มาตัว5ไอสัตว์ครึ่งทางแล้วมาเฮ้ย roll หนึ่ง2ตัวเบ้า2เอาจริงอะเมื่อกี้การันตีด้วยไอสัตว์อย่าให้กูพูดเยอะอย่าให้กูพูดเยอะไอ้เกมเวนเนี่ยอะพอกูแบบไอสัตว์มาหาตัว mythic นะ legend มึงออกรัวๆเลยทีเงี้ยไม่มาเนี่ยออกแต่ epic มาทำเหี้ยอะไรหน้านกกระจอกเนี่ยมันนกกระจอกเพราะว่ามันนกเหี้ยอะไรวะไม่รู้ไอ้เหี้ยแดกน้ำก่อน ตอนนี้นะฮะดูจากจำนวนเพชรของเราแล้วนะครับเรากดได้ไม่ถึง100 roll แล้วนะเหี้ยแม่งไอสัตว์ตอนนี้เราได้5ตัวป่ะ5ตัวป่ะเฮ้ย5ตัวผมว่ามันก็ มีโอกาสอยู่นะเอาจริงแต่มันยากแล้วอ่ะเนี่ยโดยเฉพาะถ้า rate มึงเป็นอย่างเงี้ยเชี่ยกูเดินออกมาก่อนไอสัตว์เดี๋ยวขอดูแป๊บตอนนี้เรามีกร5ตัวนะเอามองหน้ากันไว้นะมองหน้ากันมึงเรียกเพื่อนมึงมาเยอะๆโอเคป่ะโอเคป่ะเอาเพื่อนมึงมาไม่ใช่เรียกตัวเองมาไอสัตว์อย่าเรียกเพื่อนนะครับผมโอเคป่ะเพื่อนมาฮึบฮึบฮึบเฮ้ยใช้นี่ตัวเฮียเหรอวะไอสัตว์ไม่กูไม่อยากได้ใช้นี่ตัวเฮียแล้วกูดูไม่ทันอ๋อไอเฮียไอ้นกกระจอกเทศนี่เองอ๋อรอบนี้ใส่แมสนะฮะกวบอ้าว ช่องเต็มขาย unit กันดีกว่านะฮะน้องๆนะครับผมวันนี้ก็เอาจริงๆเราไม่ต้องรีบอะไรเลยนะเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้มาหาตัว mythic นะเว้ยเรามาหาตัว legend ไอ้เหี้ยแต่ roll หลังๆมันไม่ได้เลยจริงๆว่ะไอ้เหี้ยเอาไงดีวะเนี่ย
A few moments later.
วันนี้เราไปกันแบบรัวๆเอ้ยใช้นี่มาอันนี้กูมีแล้วแหละรอบนี้น่าจะการันตี legend ด้วยป่ะใช่ไหมเพื่อนใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ด้วยอ้าวสัตว์ไอ้เหี้ยรอบหน้าโอ้โหแม่งเหลือ 8% นะปะโถเอ้ยนะครับผมเฮ้ยแต่ว่า roll นี้ขอ2ได้ป่ะเพื่อนแบบ2ตัวไปเลยเพื่อนเอ้ยเราอย่าไปกักนะเอาใช้นี่กูมาอีกแล้วโอเคมาอีกตัวแล้วตัวที่6มาแล้วตัวที่7มาเปล่าตัวที่7ไปไอ้เหี้ยมันไม่มาไอ้สัตว์เอ้ยเพชรกูเหลือ 1,800กูไม่เคยรู้สึกทรมานขนาดนี้เลยแบบนี้ใช่ไหมที่พวกมึงอยากดูไอ้สัตว์คลิปหายนะครับคลิปเกลือๆแบบนี้เดี๋ยวเอาไอ้เฮีย legend ออกอีกตัวหนึ่งไอ้ฮาlegend เฮียอะไร mythic โอ้มึงจะออกมาทำไม2ตัวเนี่ยคือออกมาทีนึงมึงใช้นี่ก็ได้ชีวิตกูแม่งกูรู้สึกมันเศร้าอ่ะมันหมดหวัง <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยมาอีกสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะไอ้เฮียเอาจริงดิเฮ้ยไม่นะขออีกสักตัวหนึ่งก็ยังดี อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกูขอร้องขอร้องไม่ เอ้าไอ้เหี้ยกูไปกดตัวเดียวเฉยเลยเฮ้ยแม่เศร้าจนลนเลยมาต่อไอ้เหี้ยนะอันนี้น่าจะเป็น10 roll สุดท้ายแล้วนะฮะคือมันต้องมาแล้วมั้ง อ่ะโอเคตัว7มา ตัว8เปล่าตัว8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 มาไม่มาตอนนี้เหลือเพชรประมาณ221นะครับผมเรากดได้อีกนิดหนึ่งนะครับผมซึ่ง มาตัว8กูยังมีความคาดหวังมึงต้องมาให้กูได้เชยชมหน่อยก่อนเพื่อนเอ้ยมาสวยเฮ้ย อีกสักตัวหนึ่ง <laughs> มาโอ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ถือว่าดวงดีแล้วได้อยู่ได้อยู่นะครับผมมาอีกมาอีกไอ้เหี้ยเหลือ61ฮะนี่คือโลสุดท้ายของวันนี้เอ้ย ปิดด้วยตัวละครที่คุณรักเรามาสรุปผลประกอบการกันดีกว่านะครับผมเราได้กรมาทั้งหมด8ตัวอีก2ตัว EVO ได้แล้วก็มีของแถมนะฮะเราได้ตัว mythic มา2ตัวเฮ้ยจริงๆ rate เปิดนะเนี่ยเราไปเล่นฟาร์มเพชรก็ได้นะไหวเหี้ยดีเลยดีเลยเหี้ยเวลามันเล่นเนี่ยไอ้เวลาตรงนี้มันไม่นับด้วยเอาเฮ้ยเดี๋ยวพี่กูเล่นกันอยู่เฮ้ยเดี๋ยวมึงใจเย็นดิเฮ้ยกูเข้าไม่ทันไอ้สัตว์กูยังไม่ได้เซตตัวละครเอาเป็นว่ากู teleport time machine ไป AFK ก่อนละกัน
A few moments later.
โอเคนะฮะก็วันนี้เอาจริงๆมันก็นะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะครับคือเราอยากได้กร10ตัวนะครับผมและอย่างน้อยเนี่ยกูอยากได้ใช้หนี้สักหนึ่งแต่ไม่นะที่นี่เราไม่ทำอย่างนั้นเกมนี้เขาไม่ให้ผมเขาบอกอารมณ์ประมาณว่าไอสัตว์มึงดวงดีไปเยอะแล้วเนี่ยวันนี้กูสาให้ mythic มึง2ตัวเลยนะก็นั่นแหละนะฮะอย่างน้อยก็ได้ mythic มาเล่นขำๆตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่ตัวหนึ่งไอ้แค่2ตัวเอาไปขายตัวหนึ่งเอ้ยได้อยู่นะฮะได้โกเยอะตัว mythic อ่ะก็นั่นแหละสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆน่าจะชอบกันนะครับผมเวลาเห็นคนเกลืออะไรแบบนี้นะพวกมึงมีความสุขแต่ว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้มีตังค์มาเติม Robux นะครับแล้วก็ซื้อพวกบูธอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมาทำอะไรโง่ๆแบบนี้นะครับผมคือเพื่อสนับสนุนกูหน่อยนะครับไม่ต้อง donate ตอนผม stream ก็ได้นะฮะแต่ว่า ถ้ามันได้ก็ดีนะนะครับผมวันนี้ก็อาจกูน่าจะต้องฟาร์มเพชรยาวๆนะฮะจนก่อนแม่งลงตู้ใหม่นะฮะแล้วกูก็ไปนั่งเก็บอีกรอบหนึ่งใช่นะฮะวันนี้กูไปนอนแล้วไอ้เหี้ยไปเจอกัน